วัตถุประสงค์ หนึ่ง อธิบายการตรวจสอบวัตถุว่ามีประจุไฟฟ้าหรือไม่ สอง อธิบายการตรวจสอบว่าวัตถุมีประจุไฟฟ้าชนิดใด
อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลอง หนึ่ง อิเล็กโทรสโคปแผ่นโลหะ หนึ่ง อัน สอง ผ้าสักหลาด หนึ่ง ผืน สาม แผ่นเปอร์สเปกขนาด สิบห้า เซนติเมตร หนึ่ง อัน สี่ แผ่น พี วี ซี ขนาด สิบห้า เซนติเมตร หนึ่ง อัน
ตอนที่หนึ่ง การตรวจสอบว่าวัตถุมีประจุไฟฟ้าหรือไม่ หนึ่ง นำนิ้วมาแตะอิเล็กโทรสโคปเพื่อทำให้อิเล็กโทรสโคปเป็นกลาง สอง นำวัตถุที่จะตรวจสอบมาวางไว้ใกล้ๆ หากวัตถุมีประจุแผ่นโลหะคู่จะกางออก ตอนที่สอง การตรวจสอบว่าวัตถุมีประจุไฟฟ้าชนิดใด หนึ่ง การทำให้อิเล็กโทรสโคปมีประจุไฟฟ้าอิสระโดยการเหนี่ยวนำและต่อสายดิน แผ่นโลหะคู่จะกางออก จากรูปประจุบนอิเล็กโทรสโคปจะเป็นลบ เนื่องจากทำให้อิเล็กโทรสโคปมีประจุไฟฟ้าโดยใช้เปอร์สเปกเหนี่ยวนำ สอง เมื่อนำแผ่นเปอร์สเปกมาวางใกล้ๆอิเล็กโทรสโคป โลหะแผ่นคู่จะหุบ เนื่องจากมีประจุตรงข้ามกับอิเล็กโทรสโคป นั่นคือประจุบวก สาม เมื่อนำแผ่น พี วี ซี มาวางใกล้ๆอิเล็กโทรสโคป โลหะแผ่นคู่จะกางออกมากกว่าเดิม เนื่องจากมีประจุเหมือนกับอิเล็กโทรสโคป นั่นคือประจุลบ สรุปผลการทดลอง หนึ่ง เมื่ออิเล็กโทรสโคปแผ่นโลหะคู่มีค่าไฟฟ้าเป็นกลาง ถ้านำวัตถุมาวางไว้ใกล้ๆ แล้วแผ่นโลหะคู่กาง แสดงว่าวัตถุนั้นมีประจุไฟฟ้า สอง เมื่ออิเล็กโทรสโคปแผ่นโลหะคู่มีประจุอิสระ ถ้านำวัตถุมาวางไว้ใกล้ๆ แล้วแผ่นโลหะคู่หุบ แสดงว่าวัตถุมีประจุตรงข้ามกับอิเล็กโทรสโคปแผ่นโลหะคู่ แต่ถ้านำวัตถุมาวางไว้ใกล้ๆ แล้วแผ่นโลหะคู่กาง แสดงว่าวัตถุนั้นจะมีประจุเดียวกับอิเล็กโทรสโคปแผ่นโลหะคู่